สวัสดีชาวใต้แป้นทุกท่านครับ วันนี้ทางเพจใต้แป้นได้รับความอนุเคราะห์จากทางร้านดีหลกนะครับ ส่งแมวมาให้ Review 1ตัวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ส่งรองเท้าครับ ตัวนี้ D-Rose 10 Pride เป็นสีรุ้งนะครับ สีรุ้งม่วงครามน้ำเงินขาวเหลืองแสดแดง เนื่องในโอกาสCelebration Pride นะครับทำออกมา 3 รุ่นนะครับ ที่เป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ ในคอลเลกชัน Pride ก็คือดาเมียนลีลาดคู่หนึ่ง แล้วก็ฮาเดนคู่หนึ่ง แล้วก็คู่นี้พิเศษที่สุดนะครับ เป็น D-Rose 10 นะครับ D-Rose 10 นั่นเอง ที่ทำออกมาก็เนื่องในโอกาสฉลอง 10 ปี นะครับ ที่เจ้าของ signature รองเท้ารุ่นนี้ก็คือ D-Rose นะครับ เป็น MVP ครบ 10 ปีพอดี รายละเอียดคร่าวๆ ไม่ต้องคร่าวๆ เดี๋ยวเราดูกันเลย รายละเอียดเต็มๆของรองเท้าคู่นี้ ทางดิลกสโตร์ส่งมาให้เป็นไซส์ 10.5 นะครับ 10.5 UK R ทั้งสองคู่ รายละเอียดทั้งสองคู่มีส่วนที่เหมือนกันและก็มีส่วนที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาบอกให้ทราบว่าตรงไหนที่แตกต่างและตรงไหนที่เหมือนกัน เอาส่วนที่เหมือนกันก่อนทั้งสองคู่นะครับ เป็นสีรุ้งนะครับ สีรุ้งนี่ครบ7สีเลยนะครับ ไล่ตามเฉดเลยไม่มีสลับนะครับ ม่วงนะครับ ม่วงคราม น้ำเงินเขียว เหลือง แสด แล้วก็แดงนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็ มีเส้นนะครับ จะมีเส้นสีทอง ที่อยู่ด้านข้าง นะครับ เป็นเส้นสีทองทั้งสองฝั่ง แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ จะเป็นตัวโลโก้ของ Adidas 3 ขีดข้างหลังนะครับ ที่เป็นโครเมียมนะครับ เป็น วัสดุน่าจะเป็นพลาสติกหรืออะไรสักอย่างนะที่ชุบโครเมียม สวยงามมากเด่นที่สุดในสนาม ก็เพราะไอ้ข้างหลังนี่นะครับ รายละเอียดที่เป็น สิ่งที่น่าสนใจสำหรับรองเท้าคู่นี้มีเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ คือ ข้างเท้าด้านในทางส้นเท้าทางส้นเท้านะครับ จะมีลายเซ็นของเดริกโรส จะมีลายเซ็นของดีลิกโรสนะครับเดริกโรสดีลิกโรสออกเสียงผิดพลาดขออภัยด้วย นะครับ ทั้งสองข้างมีเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ด้านในรองเท้าตรงนี้ นะครับมี อันนี้ ด้านข้าง ข้างในนะครับข้างในเท้า ด้านข้างด้านในพูดอย่างนี้ดีกว่าด้านข้างด้านในจะมีตัวหนังสือคำว่า bronze นะครับ bronze นะครับเป็นพื้นรองเท้านะครับใช้ระบบ bronze นะครับ สอบถามมาได้ว่ามันเป็นระบบเดียวกับรองเท้าวิ่งของเขา นะครับผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับอันนี้สอบถามมาจากผู้ที่รู้นะฮะ จะรู้จริงหรือไม่เราไม่ทราบนะครับเราก็มาบอกกล่าวให้ฟังกัน ลองจับพื้นดูแลนุ่มนะฮะ บีบได้เลยนิ่มนะครับ รู้สึกยืดหยุ่นมากๆนะครับรายละเอียดต่อไป นะครับ ตรงลิ้น รองเท้าทั้งสองข้างนะครับ มี ตัวหนังสือตัวดีนะครับก็น่าจะเป็น signature ของเดริกโรสนะครับแล้วก็มีลาย เหมือนลายลูกบาสอยู่ข้างๆนะครับด้านหลัง พื้นหลังจะเป็นลายกราฟิก สีรุ้งนะครับม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงครบ7สี รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกรองเท้า ตรงปลายเชือกนะครับ ตรงปลายเชือก ทั้งสองข้างทั้งสองข้างเลยนะฮะ เป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็ตัวลายตรงเชือกนี่ก็จะเป็นจุด เป็นดอทนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง ด้านในรองเท้าไปแล้วที่เป็นระบบรองรับ ความสะเทือนหรือระบบกันกระเทือนของรองเท้ารุ่นนี้นะครับที่เป็นระบบบอนช์นะครับแล้วก็มีจุด นะฮะจุด Adidas ตรงนี้นะครับคือรองเท้า นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน ทีนี้เรามาดูด้านนอก ด้านนอกเนี่ยจะมีกิมมิคเล็กๆของรองเท้า D-Rose รุ่นนี้อยู่นะครับ รู้สึกว่า D-Rose 9ก็มีเหมือนกันนะครับตัวหนังสือตัวนี้ ก็จะเป็นชุดตัวหนังสือ 8808-09 นะครับ แล้วก็ 10-11 MVP นะครับแอดเป็นลองหาข้อมูลมาแล้วนะครับ88นี่น่าจะเป็นปีเกิด ของเดริกโรสนะครับ ในขณะที่ 08-09 นี่น่าจะเป็นปีที่เขาเข้ามาเล่นใน NBA 10-11 MVP นะครับ อันนี้เนี่ย เป็นปี ที่เดริกโรสนะครับได้ MVP ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA รายละเอียด อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้เราพูดค้างไว้ก็คือ พื้นรองเท้า นะครับ จะมีดอทนะครับเป็นจุดช่วยหมุนนะฮะซึ่งปกติมันก็เป็นลายรองเท้านี่แหละแต่เขาบอกว่ามันช่วยให้การหมุนตัวดีขึ้นนะครับเป็นโลโก้ Adidas นะครับเป็นวงกลมๆอยู่ตรงนี้ โลโก้ Adidas ครับพื้นนี่เป็นพื้น ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าพื้นอะไรแต่ถ้าเราจับนี่มันก็คือพื้นยางนี่แหละ นะฮะมันเป็นเหมือนยางนี่แหละนะครับ หนึบหนึบดีทีเดียวจับนี่ยังรู้สึกว่ามันหนึบเลยนะครับยังมีอย่างหนึ่ง กิมมิคเล็กๆนี่ครับ ตรงส้นเท้านี่นะฮะตรงด้านข้างบนขึ้นมานี่จะเป็น เหมือนแถบผ้านะครับเขียนไว้ว่า Rose 10 Year นะครับมีตัวหนังสือ YR อยู่ข้างหลัง ให้แอดเดาก็น่าจะเป็นตัวย่อของคำว่า years นะครับซึ่งมันครบ10 ปีพอดีที่เขาได้รับตำแหน่ง MVP ตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2011 นะครับมาเวลามาถึงปีนี้ก็เป็นครบรอบ 10 ปีของเขาพอดี นะครับที่ได้รับตำแหน่ง MVP ก็จะมีกิมมิคเล็กๆเขียนว่า Rose นะเป็นตัวหนังสือสีทองและข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นภาษาจีนนะครับแอดอ่านไม่ออกไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเป็นภาษาจีน มี Rose แถบข้างบนนะมองอย่างนี้ฮะ Rose ข้างบนนะครับ10 year แล้วก็ข้างล่าง เป็นภาษาจีนนะครับถ้าใครทราบว่ามันหมายความว่าอะไรก็ พิมพ์แจ้งมาได้นะครับจะเป็นการขอบพระคุณมากๆทีนี้เรามาดูรายละเอียดที่ ไม่เหมือนกันทั้งสองคู่นี้มีกิมมิคเล็กๆนะครับมีอีกจุดหนึ่งมีจุดหนึ่งขออภัยด้วยมีจุดหนึ่งที่ รองเท้าคู่นี้มีเหมือนกันก็คือลิ้นด้านในครับ เป็น MVP เป็นคำว่า MVP นะครับเป็น สีขาวนะครับ MVP อยู่ข้างในมีเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับข้างนี้ก็มี ข้างนี้ก็มี เอาล่ะทีนี้เรามาดูจุดเดียวในรองเท้าคู่นี้ นอกจากที่ว่ามันจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาไม่เหมือนกันนะ จุดเดียวที่ไม่เหมือนกันในรองเท้าคู่นี้มีแค่จุดเดียวนั่นคือ ลิ้นรองเท้าไม่ใช่ลิ้นรองเท้าครับพื้นรองด้านใน อยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมีรูปชัดๆให้ดูพื้นรองด้านใน ด้านขวานี่ข้างขวานะครับข้างในรองเท้าจะเขียนว่า Love United นะครับอ่านว่า Love United นะครับ หรืออ่านว่า Love Unit Unit หรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ถ้าออกเสียงผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่ทราบว่ามันอ่านว่าอะไรก็แจ้งมาได้นะครับ U มันอ่านว่า Unites นะครับถ้าอ่านอย่างนี้ฮะ U N I T E S นะครับ U N I T E S ถ้าให้อ่านบ้านๆก็คือ United นั่นแหละฮะหรือว่าถ้าจะอ่าน ตามหลักก็น่าจะเป็น unit นะแอดเดาว่าน่าจะเป็นคำมาจากคำว่า unit นะฮะจะเป็นคำผวนคำแสลงอะไรก็โอเคมันเขียนว่าแบบนี้นะครับ รักความสามัคคีรักความ อะไรสักอย่างนะฮะที่อยู่ในนี้นี่คือข้างขวานะครับส่วนด้านซ้ายนะครับ ข้างซ้ายข้างในเป็นโลโก้ Adidas นะฮะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมีรูปให้ มีโลโก้ Adidas เป็นสีรุ้งนี่เป็นจุดเดียวของรองเท้าคู่นี้ที่ มีรายละเอียดไม่เหมือนกันนะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดทั้งซ้ายและขวานะครับ โอเคแอดบอกรายละเอียด รีวิวคร่าวๆเฉพาะตัวรองเท้าไว้เท่านี้แต่เดี๋ยวเนี่ยแอดจะใส่รองเท้าคู่นี้เล่นนะฮะแล้วดูกันว่าพอเราใส่แล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงพอเราเล่นแล้วเนี่ยรองเท้าจะตอบสนองประสิทธิภาพให้กับเราดีขนาดไหนแล้วเดี๋ยวจบเรามาดูกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ไปครับ เอาละครับกลับมาหลังจากที่ ได้ลองใส่เล่น ขอแจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับ แอดไม่ได้ใส่เล่นเองนะครับ เนื่องจากว่าสภาพร่างกายของแอดเนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะครับกับการลงไปเล่นแบบจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจึงให้น้องที่สนามที่สภาพเขายังดีอยู่นะฮะต้องบอกอย่างนี้สภาพร่างกายของเขายังค่อนข้างโอเค ได้ใส่ แล้วก็ประเด็นก็คือน้องคนนี้เนี่ยเคยใส่รองเท้า Adidas มาก่อน ให้เขาเปรียบเทียบนะครับว่าเขาใส่แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงทีนี้เนี่ยการรีวิวเนี่ยจะเป็นตามคำบอกเล่าของน้องที่ได้ใส่ก็ ก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะครับที่ใส่รองเท้าให้เราลงไปเล่นแล้วก็บอกความรู้สึกที่ได้ใส่มาให้ได้รับชมกันนะครับ ในสัมผัสแรกที่น้องเขาใส่เนี่ยเขาบอกว่าพื้นนุ่มมากนะครับ รู้สึกได้เลยว่าพื้นมันนุ่มมากด้วยระบบบอนช์นะครับของรองเท้าที่เขาบอกว่าค่อนข้างเหมือนกับ รองเท้าวิ่งที่เขาเคยใส่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนิ่มกว่ารุ่นที่เขาเคยใส่นะครับรองเท้าบาสนะครับของ Adidas ซึ่งแอดลืมถามมาว่าเขาเคยใส่รุ่นอะไรมาต้องขออภัยด้วยนะครับความรู้สึกต่อมานะครับ หน้าเท้าตรงนี้นะครับค่อนข้างเรียวพูดตามความรู้สึกน้องเขานะครับแล้วก็ค่อนข้างแคบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างนะครับแอดแนะนำว่าควรจะไปลองที่ร้านไปใส่ของจริงก่อนนะครับเพราะว่ามีคนเคยบอกว่าถ้าเป็น Adidas ไม่ต้องเผื่อไซส์แต่เนื่องจากรองเท้าคู่นี้เนี่ยหน้าเท้าค่อนข้างแคบนะครับถ้าเป็นคนเท้าเรียวเนี่ย โอเคเลยถ้าเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างเนี่ยอาจจะต้องเผื่อไซส์นะครับทางที่ดีไปลองเองดีกว่าไปลองใส่เองว่าโอเคไหมอย่างที่สองคือระบบการกระเทือนการกระแทกระบบพื้นเนี่ยไอ้บอนส์อะไรเนี่ยน้องแจ้งให้ทราบว่ามันนิ่มมากที่สำคัญคือมันเด้งมากซึ่งแอดไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะบอกว่ามันเด้งรู้สึกได้เลยว่าใส่แล้วการกระโดดการออกตัวดีมากนะฮะแล้วก็ค่อนข้าง support ข้อเท้าด้วยความที่มันเป็น mid นะฮะมันไม่ได้เป็น high นะ มันเป็น mid นะครับ mid คือความสูงระดับกลางมันจะมี low มีต่ำมี mid แล้วก็มี high อันนี้ไม่เคยเห็น low ไม่เคยเห็น high นะเห็น mid การตอบสนองดีดีเลยไม่ใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะกับการเล่นพื้นปาเก้เป็นอย่างยิ่งถ้าคุณใส่เล่นพื้นปาเก้มีแมวมาอีกตัวหนึ่งมันมาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้มันลงมามันขึ้นมาอีกแล้วโอเคมาช่วยกันรีวิวช่วยกันทำมาหากินหน่อย นอนดีๆหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางกล้องนู้น นี่ โอเคช่วยกันทำมาหากินหน่อยถึงไหนละโอเคค่อนข้างตอบสนองการเคลื่อนไหวในสนามได้ดีมากๆนะครับ ไอ้ dot เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยมาตอนหัวเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยกลายเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์มากๆนะครับน้องบอกว่ารู้สึกได้เลยว่าเมื่อหมุนตัวหรือว่าหมุนตัวนี่แหละนะฮะหมุนตัวเปลี่ยนทางหรือเลี้ยงบอลเปลี่ยนทางมันช่วยเราได้นะ ไอ้จุด dot เนี่ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันแอดก็ไม่เคยสนใจเรื่องระบบรองเท้า ไอ้จุดเนี้ย มันช่วยให้การหมุนตัวการทรงตัวของเราดีขึ้น นะ อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปลองดูกันเองแต่น้องบอกมาแบบนี้นะครับเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาใส่ทุกยี่ห้อนะฮะแต่เราเคยเห็นว่าเขาเคยใส่ Adidas มาก่อนแล้วก็แจ้งให้ทราบรวดเร็วกระชับฉับไวนะฮะเป็นสโลแกนของอะไรก็ไม่รู้ช่างมันสรุปโดยรวมแล้วดีนะก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรมากเพราะเขาใส่แล้วอันนี้คือใส่แล้วด้วยนะฮะเคยลองใส่แล้วน้องใส่เองเล่นเองจริงๆนะครับบอกเลยว่าดีดีมากนะครับข้อเสียของมันอีกเรื่องนึงนะครับถ้าคุณไปซื้อที่ร้านนะครับเขาจะร้อยเชือกมาแค่ รูนี้ มันจะมีรูข้างบน นะครับน้องแนะนำว่าควรใส่ให้ครบทุกรูนะครับใส่ให้ครบทุกรูมันจะรู้สึกดีมากเขาบอกว่าควรที่จะต้องร้อยให้ครบทุกรูนะฮะมันจะทำให้การทรงตัวการเคลื่อนที่ดีเพราะงั้น มันไม่โอเคนะสำหรับการที่มาใส่รูนี้ไม่ work ต้องใส่ให้ครบนะบางรุ่นเนี่ยเคยเห็นนักกีฬาบางคนก็คือ พอเรา ใส่เชือกรองเท้าขึ้นมาถึงรูสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่สวยไม่สวยก็เอาลงมาข้อหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นจะเห็นบางคนว่าข้างบนนี้ไม่ค่อยร้อยรูกันนะสำหรับคู่นี้นะแนะนำว่าให้ร้อยข้างบนด้วยนะครับข้อเสียที่น้องเขาบอกมามีอยู่เรื่องเดียวข้างหลังนี้เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะฮะมันก็ไม่ได้แข็งมากแต่ถ้าเราใส่ถุงเท้าทรงต่ำนะครับตรงนี้เนี่ยจะขูดกับข้อเท้าคุณด้านหลังตรงเอ็นร้อยหวายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อรองเท้าคู่นี้จะใส่รองเท้าคู่นี้คุณต้องใส่ถุงเท้าทรงสูงคุณถึงจะเล่นได้อย่างมีความสุขเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็ขูดตรงเอ็นร้อยหวายคุณมันเจ็บนะครับใครที่เคยโดนรองเท้ากัดข้างหลังมานี่น่าจะรู้ดีเพราะฉะนั้นใส่ถุงเท้าให้สูงขึ้นมาหน่อยใส่อย่างหนาได้จะดีมากตรงนี้เป็นข้อเสียข้อเดียวที่น้องบอกมารองเท้าคู่นี้นอกนั้นเขาโอเคหมดเลยอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่น้องๆที่นั่งอยู่ริมสนามพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันพิเศษกว่ารองเท้าทุกคู่ที่อยู่ในสนามวันนี้นั่นก็คือไอ้โลโก้สีเงินข้างหลังนี่แหละ นะครับมีน้องถามว่ามันเป็นไฟเหรอ นะฮะรองเท้าคู่นี้มีไฟเหรอรองเท้าคู่นี้ไม่ได้มีไฟเพียงแต่ว่ามันเป็นโครเมียมแล้วพอเรามันเป็นสีโครเมียมเนี่ย มันโดนแสงเนี่ย มันสะท้อนพอมันสะท้อนอยู่ในสนามน้องๆเขาก็นึกว่ามันเป็นไฟนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้เลยซึ่งมันเด่นมากไอ้น้องว่ามันเป็นข้อดีนะสวยใส่แล้วสวยถ้ายิ่งฝีมือดีด้วยคนยิ่งจำนะฮะโอ้โหรองเท้าสะท้อนแสงคู่นี้มาอีกแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยจุดเด่นให้10 เต็ม 10เลยไม่รู้คิดได้ยังไงเป็นสีบรอนซ์นะฮะสวยจริงๆแอดเห็นครั้งแรกนี้ยังชอบเลยนะฮะคร่าวๆคร่าวๆหรือเปล่าก็คงไม่คร่าวๆนะเพราะมันก็คงไม่มีอะไรที่จะ พูดถึงมันอีกแล้วนะครับสำหรับรองเท้า Derrick Rose รุ่นที่10ฉลอง ครบรอบ10ปีพอดีเลยนะฮะรุ่นที่10ด้วยฉลองครบรอบ10ปีที่เขาได้ MVP อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ด้วยนะครับถือว่าถ้ามีตังค์นะไม่รู้ราคาเท่าไหร่ลองไปถามที่ร้านดูนะครับถ้าอยากหารองเท้ารุ่นใหม่ถ้าคุณเบื่อแบบเดิมๆแล้วอยากลองของใหม่ แนะนำเลยคู่นี้โอเคนะครับลองดูได้นะครับถ้าให้ดีคือไปลองที่ร้านราคาตามที่พิมพ์ไว้ก็คือ 5,200 แต่จริงๆไม่รู้ว่าเขาจะมีการลดราคาอะไรหรือเปล่าไปดูหน้าร้านดีที่สุดสุดท้ายนี้ ก่อนที่ ไอตัวนี้มันจะทำร้ายรองเท้าซะก่อนนะครับขอบคุณแฟนๆเพจใต้แป้นมากนะครับที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดมีอะไรผิดพลาดพูดผิดพูดถูกนะฮะความหมายอะไรผิดผิดถูกถูก ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้มีอะไรแนะนำคอมเมนต์ด้านล่างนะครับที่สำคัญคือขอบคุณทางร้านดิลกนะครับที่เอื้อเฟื้อรองเท้าคู่แรกในประวัติศาสตร์ของเพจนะฮะมาให้เราได้รีวิวกันวันนี้โอเคครับพบกันใหม่ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้มารีวิวรองเท้าอะไรแบบนี้อีกนะครับขอบคุณแฟนเพจทุกท่านมากขอ รองเท้าจงสถิตอยู่กับทุกท่าน วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตัวเมียนะสวัสดีค่ะ โอเคอ่ะจัดการบ๊ายบาย ร้อนที่แผง